สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตาลจะพาทุกคนไปกินสุกี้ตี๋น้อยค่ะ โดยร้านสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยค่ะเปิดตั้งแต่เที่ยงวันยันตีห้าเลยค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ คิดราคาเป็นแบบบุฟเฟ่ค่ะ หัวละ สองร้อยสิบเก้า บาท แล้วก็บวกน้ำ refill สี่สิบเก้า บาทค่ะ รายการอาหารเขาก็จะมีทั้งหมูเนื้อสไลด์ อาหารทะเลปลาหมึกหอยแมลงภู่กุ้งสดอะไรเงี้ย ให้เลือกมากค่ะ เมนูมีเยอะมากค่ะ ตามที่ตาลถ่ายให้ดูเบื้องต้นเนาะ แล้วก็น้ำซุปเขามีทั้งซุปน้ำใสและก็ซุปน้ำดำค่ะ ส่วนเครื่องดื่มก็จะมีทั้งแบบน้ำหวาน น้ำอัดลม น้ำเปล่าค่ะ น้ำจิ้มเขาก็รสเด็ดค่ะ มีเครื่องปรุง มีพริกกระเทียมอะไรให้เสริมน้ำมะนาวด้วยค่ะ นี่ แล้วก็กินไปลวกไปนะคะสำหรับระยะเวลาในการกินก็คือ สอง ชั่วโมงค่ะ จริงๆตาลกินแค่ชั่วโมงเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ แล้วก็ของหวานก็จะเป็นไอซ์ไอศครีมค่ะ แต่ว่าเราต้องซื้อถ้วยละ สามสิบเอ็ด บาท วันนั้นตันไม่ได้ลองชิมก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติยังไง แต่ก็สำหรับสุกี้ตี๋น้อยก็ถือว่าอร่อยใช้ได้ แล้วก็รสชาติดี มีหลายสาขานะคะ